สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับการพยากรณ์ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ไทย กับช่อง Star Payakorn โดยท่านต้องผูกดวงวางลัคนาให้ถูกต้องก่อนรับฟังคำทำนาย ด้วยการใช้โปรแกรมหรือแอปผูกดวงที่ให้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือกดลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ให้บริการผูกดวง เพื่อความแม่นยำตามหลักโหราศาสตร์ไทย โดยใช้วันเดือนปี พศ และเวลาเกิด รวมทั้งสถานที่เกิด หรือท่านสามารถพิมพ์วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และสถานที่เกิดไว้ในส่วนของคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อรับการผูกดวงให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เพียงรบกวนให้ท่านช่วยกดติดตาม จะได้ไม่เป็นหนี้กรรมกันต่อไปนะครับ วันนี้ช่อง Star Payakorn จะพยากรณ์ดวงชะตาของท่าน ด้านการงานและการเงิน ส่งท้ายปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ท่านได้เตรียมความพร้อมกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงรอยต่อปีเก่าและปีใหม่ ท่ามกลางสถานการณ์โรคระบาดและวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น จนส่งผลกระทบต่อทุกท่านทุกลัคนาราศีอยู่ในขณะนี้ ชาวลัคนาราศีเมษ ด้านการงาน จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น มีโอกาสประสบความสำเร็จ จะได้พบสิ่งดีๆ จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่ทำการค้าด้านการต่างประเทศ หรือออนไลน์ จะประสบผลสำเร็จ แต่จะต้องมีความเพียรพยายามในการทำงาน บางท่านจะมีการเริ่มต้นในอาชีพ หรือหน้าที่การงานใหม่ๆ มีอำนาจ มีตำแหน่ง หรือมีภาระความรับผิดชอบที่สูงขึ้น ราศีเมษที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวจะมีความเจริญรุ่งเรืองและเติบโตขึ้น ท่านที่ทำงานประจำจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลานานกว่าจะประสบความสำเร็จ ต้องขยันและอดทน มีความเพียรพยายาม ต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ จะมีการพัฒนางานให้มีความเจริญก้าวหน้า ชาวลัคนาราศีเมษที่ทำงานประจำบางท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่จับตามอง บางท่านคิดลาออกจากงาน เนื่องจากมีความรู้สึกเบื่อหน่าย ให้คิดวางแผนไว้ก่อน อย่าเพิ่งลงมือทำ ประคองตัวไปก่อน ใกล้สิ้นปีจะมีสิ่งดีๆ ด้านการงานเข้ามา ระวังการเซ็นเอกสารสัญญาหรือข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องการงาน ชาวลัคนาราศีเมษ ที่เป็นเจ้าของกิจการ บางท่านการเงินขาดสภาพคล่องต้องวางแผนใช้จ่ายอย่างประหยัด มีเรื่องต้องจ่ายเงินแบบกระทันหัน ในด้านการเงิน ชาวลัคนาราศีเมษ ยังคงมีสภาพคล่องทางด้านการเงิน มีโอกาสได้รับผลประโยชน์จากผู้หลักผู้ใหญ่ มีโชคลาภ จากผู้ใหญ่ มีโอกาสได้บ้าน ที่ดิน และรถยนต์ ชาวลัคนาราศีเมษจะมีการใช้เงินกับเรื่องที่คาดไม่ถึง ไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า จะเก็บเงินไว้ไม่อยู่ มีโอกาสใช้เงินอยู่เรื่อยๆ ระวังการให้หยิบยืมเงิน การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และการค้ำประกัน ส่วนชาวลัคนาราศีเมษบางท่านมีโอกาสได้รับมรดก ได้เงินจากประกันชีวิต ได้เงินชดเชยต่างๆ และทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ดวงชะตาด้านการงานและการเงินส่งท้ายปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อให้ท่านใช้เป็นข้อมูลนำทางชีวิต ก้าวเดินข้ามผ่านปีเก่าไปสู่ปีใหม่ อย่างมีสติและไม่ประมาท ช่อง Star Payakorn ขอถือโอกาสนี้อวยพรทุกท่าน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการเทอญ